สภาพนางฟ้าเป็นเครื่องยนต์ Diesel เทอร์โบ ช่วงล่างแน่นขับดีมาก แถมราคายังไม่ถึง สามแสน กับคันนี้เลย Chevrolet Captiva สองจุดศูนย์ LTZ AWD ปี สองพันสิบสอง นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากบอดี้ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เริ่มจากไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนที่มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน ถัดกันมาตรงในส่วนของกระจังด้านหน้าเป็นแบบ สอง ชั้นที่ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน ตัดกับโลโก้โบไทสีทองทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ เริ่มจากด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเก้า มาพร้อมกับแม็กเดิมจากโรงงานเลย ถัดกันมา ตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวที่ตัดกับขอบประตูแล้วก็ตรงมือจับเป็นโครเมียมสีเงินทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น และคันนี้นะคะเป็นทรง เอส ยู วี ขนาดใหญ่ และก็ยังเป็นสีขาวที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมดด้วยค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านหลังเลยนะคะ ไฟเบรกก็จะมีมาให้ทั้งหมด สาม ดวง ในส่วนไฟเบรกดวงที่ สาม ก็จะอยู่ด้านบนนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไฟเบรกของเขาก็ยังเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วย ถัดกันมาตรงกลางก็จะตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมสีเงิน แล้วก็ด้านล่างมี Parking Sensor มาให้ทั้งหมด สาม จุด และตรงนี้นะคะ เอ ดับเบิลยู ดี นั่นก็คือบ่งบอกว่าคันนี้เป็นรถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลานั่นเอง และยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ด้านล่างสุดก็ยังมีท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ตมาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในด้านหลังกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหลังฝาท้ายของเขานะคะ เป็นแบบโช้คผ่อนแรงทำให้เวลาเราเปิดก็จะเปิดได้ง่ายมากนะคะ ในส่วนภายในด้านหลังก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระได้เยอะเลย คือพื้นที่กว้างขวางมาก ใหม่แล้วก็สะอาดแทบที่จะไร้ริ้วรอยเลยนะคะ และถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระอีก เบาะแถวที่สองก็ยังสามารถพับเก็บลงไปได้อีกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ เขาดีไซน์ได้พรีเมียมแล้วก็ทันสมัยมากๆ อย่างตรงในส่วนเบาะของเขาก็จะเป็นสีเทาสว่างเป็นเบาะหนังนุ่มๆ ตรงกลางมีรูระบายอากาศมาให้ ซึ่งจะทำให้ห้องผู้โดยสารของเราดูสะอาดตามากๆนะคะ แล้วอย่างตรงในส่วนเบาะฝั่งคนขับก็ยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยค่ะ ถัดกันมาตรงในส่วนคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นโทนสีดำที่ตัดกับลาย Kevlar สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีหน้าจอ touch screen มาให้ที่เราสามารถเข้ามาฟังเพลงดูหนัง แล้วก็ยังดูข้อมูลของรถได้อีกด้วยดูทริปรถ หรือว่าจะปรับอุณหภูมิจากหน้าจอนี้ก็ทำได้เช่นกันนะคะ ถัดกันมา สอง ปุ่มใหญ่ๆ เป็นปุ่มปรับแรงลม ปุ่มปรับแรงแอร์ ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ ห้า speed แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เพื่อเพิ่มความประหยัดนะคะ มีโหมด Eco มาให้ด้วยค่ะ มาดูกันต่อที่ในส่วนด้านหน้าคนขับกันบ้างนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction ที่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ แล้วก็ยังปรับโหมดต่างๆ ได้จากพวงมาลัยนี้เลย ในส่วนฝั่งขวามือก็มี Cruise Control มาให้ด้วย แล้วก็ที่พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆเลยนะคะ คันนี้สามารถปรับแรงลม แล้วก็ทิศทางของแอร์ได้จากพวงมาลัยนี้เลย เพื่อที่เวลาที่เราขับขี่นะคะ จะได้ไม่ต้องละสายตาไปจากท้องถนนเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนฝั่งด้านหน้านะคะ ก็ยังมี item ที่ให้เราได้ใช้งานอีกเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของต่างๆ ที่อยู่ด้านหน้า แล้วก็ด้านบนตรงคอนโซลกลางนี้นะคะ แล้วก็คอนโซลกลางตรงนี้ก็มีให้เช่นกัน แล้วก็ยังมีที่วางแก้วน้ำมาให้ถึง สองตำแหน่งเลยทีเดียว ด้านหน้านะคะยังน่าสนใจขนาดนี้ ในส่วนด้านหลังห้องผู้โดยสารจะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเจี๊ยบก็มาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังแล้วนะคะ บอกเลยว่าด้านหลังเขาก็ดีไซน์ได้พรีเมียมเหมือนด้านหน้าเลย แล้วก็ริ้วรอยนะคะ แทบจะน้อยมากๆเลย เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลดีมากๆเลย แล้วก็ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นทรง เอส ยู วี แล้วก็ความกว้างความใหญ่ก็ไม่แพ้รุ่นอื่นๆเลย อย่างตรง legroom กับ headroom ของเจี๊ยบนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลย แล้วก็ในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนุ่มๆนั่งสบายๆอย่างนี้เลย ตรงกลางมีรูระบายอากาศมาให้ แล้วก็ยังสามารถนั่งได้ถึง สาม ตำแหน่งเลยทีเดียว แต่ถ้านั่งไม่เต็มจำนวนนะคะ ตรงกลางก็ยังสามารถดึงออกมาเป็นที่พักแขนหรือจะวางแก้วน้ำก็สามารถวางได้ถึง สอง ตำแหน่งเลยทีเดียวค่ะ โดยรวมๆแล้วนะคะ คันนี้น่าใช้มากๆค่ะ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งที่พร้อมพาคุณและครอบครัวของคุณไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล แถมราคาน้อยมากๆ ยังไม่ถึง สามแสน บาทเลยสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถเข้ามาทดลองขับกับเราได้แล้วทุกวันที่ Open Road สำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
OPENROAD THAILAND คิดถึงรถ คิดถึงเรา